ฮายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเค ในที่สุดก็ได้รูโด้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ทำการปั้นในส่วนของเป็นร่างไฮเปอร์ max แล้วด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นลองทดสอบดูสักหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะผมในอยู่แบบว่าได้อยู่แบบว่า ติดทีมของผมแล้วมันจะทำให้แบบเก่งขึ้นบ้างไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับผมตัวของรูโด้เนาะ หวังว่าจะเก่งขึ้นหน่อยละกันนะ ID ที่3ของผมนะครับ อ่ะส่วน ID อื่นก็มีการเปิดเกียร์อยู่บ้างเนาะก็ได้บ้างมาเป็น ID ที่2เนาะก็คลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะผมก็ลุ้นไปเนาะมีการเปิดได้อยู่นะครับผมแล้วก็มีได้อะไรอื่นๆอีกเพิ่มเติมบ้างไหมเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ ไปลุ้นดูพร้อมผมนะในส่วนการเปิดกาชาก็อ่ะไปย้อนดูก่อนได้นะผมไปช่วยลุ้นดูก่อนได้เนาะ นะครับผมส่วนอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะมาสุ่มหาอีกอยู่แหละนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ อันนี้ก่อนทำคลิปนี้ก่อน <laughs> นะฮะ ในสองตัว เล่นของตัวรูโด้ก่อนละกันเนาะเป็นร่างไฮเปอร์ max นะครับผมนะนี่เลยนะครับผม ในสองตัวรูโด้สายว่องไวนะครับผมธาตุน้ำเนาะและธาตุก็ถือว่าปานกลางนะยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะควรมีลดแร่สัก1 จุด 2 จุดก็โอเคแล้วนะผมในสองร่างไฮเปอร์นะครับผมเนาะ ส่วนจุดยืนก็ยืนไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะยืนอยู่ค่อนข้างที่จะ กลางๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะกักๆอยู่ใกล้อยู่อะไรประมาณนี้อยู่เนาะ280 จุดนะครับผมนะความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมก็ ถือว่าเร็วนะใช้ได้อยู่โอเคนะครับผมนะ ส่วน skill ที่1ก็เป็น skill damage นะทะลุอมตะสร้างความเสียหาย40 เท่าทำให้ศัตรูติดใบด้วยนะฮะมีป่วนใบให้ด้วยเนาะตัวนี้นะครับผมนะตัวของรูโด้เนาะ นะครับผม แล้วก็มีลดต้าน skill ของศัตรูด้วยนะฮะ skill 2เป็น skill buff นะครับผม buff ก็ไม่ได้เร็วมากนะถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ได้ช้าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมถือว่ากลางๆนะฮะมีในส่วน buffวิ่งให้นะครับผม190 เปอร์นะฮะแล้วก็มี buff เพิ่มความแม่นยำของ skill ด้วยนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนความสามารถ ไฮเปอร์ก็เป็นออกปฏิบัติการใบสายพลังเนาะก็ประมาณนี้เลยนะฮะส่วนความสามารถ9ดาวผมก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ขึ้นเนาะ ก็คงไม่มีนะ ถ้าอยากจะหาจริงก็แนะนำหาเป็นเอานี้ให้มันได้นะในส่วนของต่อต้าน เพิ่มแร่นะครับผมหรือไม่ก็ Last Attack ก็ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาขึ้นแล้วก็ลองเล่นดูอยู่นะครับผมเนาะ โอเคส่วนเกียร์ผมใส่เกียร์ประมาณนี้เลยนะไม่มีโจมตีโดนแน่นอนนะแล้วก็มีลดแร่2จุดจากเกียร์ ช่องกลางเป็นเกียร์ชุดฮาโลวีนเนาะแล้วก็อันนี้นะผมเกียร์กระดิ่งนะครับผมส่วนที่จริงผมอยากจะใส่อัปเกรดธาตุก็ใส่ได้นะแต่ว่าหลบ skill ต้าน skill ผมมันแบบว่าไม่ถึงแบบเยอะประมาณนึงนะฮะอันนี้มันก็พอจะ มีอยู่บ้างนะฮะสำหรับหลบ skill ต้าน skill เนาะ ก็จะ ยืนได้ดีหน่อยนะครับผม ถ้าจะหา อัปเกรดธาตุน้ำนะก็นี่เลยผ้าพันคอสามารถใส่ได้แต่ว่าผมใส่ไปปุ๊บ ค่าหลบ skill ผมมันจะ ไม่มีนะฮะมันจะมีต้าน skill เป็น100นะครับผม ผมก็เลยขอเลือกเป็นแบบ อันนี้ก็แล้วกันนะเผื่อมันจะยืนได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวไปดู skill สักหน่อยเนาะว่า เป็นยังไงครับผมตัวของรูโด้นะข้ามลึกหรือเปล่าแม่นบ้างไหมนะครับผม ไป เดี๋ยวกดผิดเฉยเลย <laughs> จะไปสุ่มกาชาเฉยเลย ตู้นี้ก็มาแล้วด้วยนะสำหรับตัวของ NJ นะเพื่อนๆคนไหน ยังเปิดไม่ได้หรือกำลังจะเปิดก็เชิญเลยฮะเปิดหาเลยก็ดีเหมือนกันเผื่อจะเปิดได้เนาะนี่เลยนะครับผม พูดแล้วก็ลองจัดสักหน่อยแล้วกัน <laughs> เผื่อจะฟุกได้นะ ครับผมมาลองดู ข้ามไปเลยปุ๊บเจอปุ๊บเจอเฮ้ยไม่ออกฮะ <laughs> โอเคไปช่างมันเดี๋ยวค่อยหาอีกทีแล้วกันนะผมหาแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของรูโด้ในสองพรสวรรค์หนึ่งนะไอดีไหนที่ได้มาแล้วนะครับผมนะ แล้วก็หาตัวของ NG ด้วยนะครับผมเนาะ มา ดู skill สักหน่อยเนาะ ว่ามีความ สวยงามขนาดไหนแล้วก็ เป็นยังไงบ้างครับผมมันพอจะแบบ โหดตึงมากน้อยขนาดไหนนะแต่เรื่องของความ skill ความสามารถนี่ก็โอเคอยู่นะ เป็นแบบว่าใบ้นะผมความสามารถ skill เนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคอยู่นะทำให้ศัตรูแบบไม่ได้แบบออก skill เลยอะไรประมาณนี้ผมมันป่วนตรงนี้นี่แหละนะมีแค่ตีธรรมดาใส่เราอย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็น่าจะเป็น stun ละเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่สามารถทำให้แบบเราแบบ ทำให้ไม่ทำแบบว่าไม่ให้นี่นะมันแบบตีเราได้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่านี่มันก็สามารถตีเราได้อยู่นะใบนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นมันติด2ทีแตกนะใช่ไหมบอส เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันเมื่อกี้ลืมดู ส่วน buff ก็ buff ประมาณนี้เลยนะ เหมือนจะซอกหาขยะแล้วก็เจอไม้บรรทัดไอ้ยาวๆนี่เนาะ <laughs> โอเคแล้วก็ติดวิ่งอย่างจวด ส่วนอันนี้การโจมตีก็ไม่ได้ช้ามากสักเท่าไหร่นะถือว่าก็เร็วใช้ได้อยู่นะ ส่วนอันนี้ก็ damage เปี้ยงเดียวก็ได้ครึ่งหลอดถือว่าก็แรงอยู่นะถ้ามีตัว buff ให้มันด้วยเนี่ย ไอ ตัวแบบอะไรนะ ตัวของเดือนมันอะ มันก็จะสามารถตีแบบแรงมากกว่านี้นะอย่างเช่นผมใส่ตัวแจกฟรีมาอะไรเงี้ยน่าจะเพิ่ม damage ได้แรงกว่านี้นะ โอเคส่วนความกว้าง skill ก็เดี๋ยวไปดูสักหน่อยได้อีกด่านหนึ่งเนาะ โอเคด่านนี้ skill มันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะแต่ว่าข้ามหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่คิดว่าไม่น่าข้ามนะ <laughs> มันน่าจะแบบแค่ skill กว้างเฉยๆเหมือน ทรงเดียวกันกับตัวของ power นะฮะแต่อันนั้นมันจะดูกว้างดูอันนี้ชิบหายเลย นะผมเร็วเลยนะฮะแต่อันนี้มันก็พอได้นะ ก็ไม่แย่นะฮะก็ไม่แย่ใช้ได้อยู่ นี่นะปึ๊บเห็นไหมข้ามมาถึงตรงนี้เลยครับผม นี่ตรงแถวๆตรงนี้ครับผมตัวขาวๆตรงนี้ นะฮะเมื่อกี้เห็นมันติดอยู่ มันฟาดจากหน้าป้อมเรามาถึงตรงกลางๆตรงนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่แบบว่า skill กว้างมากๆเลยนะผมส่วนข้ามไหมก็เหมือนจะไม่ข้ามนะเนี่ยถ้ามันข้ามมันจะ ลึกมาถึงตรงแถวหน้าป้อมตรงนี้แถวๆนี้เลยเนาะ แต่อันนี้มันไม่ออกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยตัวแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันติดตรงนี้เหรอเอ้า เฮ้ยมันสรุปมันข้ามไหมเนี่ย <laughs> หรือไม่ข้าม เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมันติดตรงนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะดูอีกทีดิ เมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะสรุปมันข้ามหรือเปล่าเพื่อนๆก็มาพูดคุยกันได้นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ skill มันกว้างอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปเล่น PVP สักหน่อยแล้วกันทดสอบสู้กับตัวของ บาวล็อกบอสมืดอะไรก็ว่าไปนะมาเดี๋ยวสู้ก่อน ลองดูนะครับผม บาวล็อกนะฮะ บาวล็อก ID นี้นะครับผม ใช่ไหมอ๋อผมไม่ได้จัดไอทีมนี้ ผมจัดทีม ID 5อันนี้นะเกียร์อย่างตึงแล้วก็เป็นร่าง9ดาว max นะใน2ตัวบอสมืดเอ้ยไม่ใช่บาวล็อกนะฮะนี่นะครับผม ตึงจริงนะก็ผมคิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้หรอกนะ <laughs> ถ้ามันแบบว่าผมปั้นใน2ตัว รูโด้ปั้นเป็นร่าง9ดาว max เนี่ยไม่เนี่ยอาจจะสู้ได้อยู่นะครับผม จะลองดูแล้วกันนะพอจะไหวไหม แล้วฟาดแบบทีนึงเนี่ยจะตายบ้างหรือเปล่าแล้วก็อะไรยังไง <laughs> ดูดิ ให้ชึบปล่อยตัวไปเลย ไปฮะ ได้ฟาดบ้างไหม ถ้าไม่ได้ฟาดเลยก็ขอแบบ อมตะช่วยสักหน่อย ดูดิปั๊บ ก็ฟาดได้อยู่บ้างแตกอยู่ดอกนึง อันนี้ไม่ได้แบบมีอัปเกรดธาตุด้วยนะถ้ามีอัปเกรดธาตุก็คือจะแรงแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวสู้กับบอสมืดดูแล้วกันนะฮะไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับผม บอสมืดนะฮะใส่เกียร์ตึงเหมือนกันเลยมีในส่วนของ โจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ อัพมืดด้วยนะฮะ ตึงเลยทีเดียวเชียวผมร่าง9ดาว max เนาะ น่าจะดูทรงเหมือนกันกับ ไอดี5เมื่อกี้เลยนะครับผม ไป ดูดีว่ายังไง ไฮเปอร์ max พอได้ไหมนะฮะ ไปครับผม ผมมีเกียร์แค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะ <laughs> โอเค ถ้าเพื่อนๆมีเกียร์เก่งๆมากกว่านี้ก็น่าจะพอไหวกว่านี้อยู่ได้อยู่นะฮะ โอเค เหมือนจะโดนยิงอยู่ดีฮะ ผมลองอมตะช่วยซะหน่อยฟาดไปบึ้ม โดนบ้างไหม อันนี้เขาก็ได้เปรียบก็คือเขายิงไกลกว่าเราเนาะมันเลยแบบ เราแบบกำลังจะเดินถึงอ่ะเขาก็ยิงใส่เราแล้วนะฮะโอเค ขอฟาดสักทีหนึ่งดิ บัฟวิ่งติดอย่างน้อยถ้ามันมีอมตะนะมันน่าจะไหวอยู่ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> โอเคถ้าจะเอาตัวหนึ่งมาขวางมันก็พอได้แหละนะครับผม เดี๋ยวสู้กับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว โคโรโบบ้างแล้วกันนะเป็น ในส่วนตัวเก่าๆบ้างนะเมื่อก่อนคือค่อนข้างที่เก่งตึงมากตอนนี้ก็ยังเก่งตึงแหละนะฮะ <laughs> แต่ตัวมันค่อนข้างเก่าแล้วเมกุมินนะลองสู้กับเมกุมินดู ID 4นะครับโอเค เมกุมินอยู่ไหนเอ่ยนี่นะ น่าจะมีในส่วนของโจมตีโดนแน่นอนแล้วก็อัพไฟด้วยนะฮะ โอเค นี่นะครับผมอัพไฟอัพเกรดธาตุลองดูไหวบ้างไหมอันนี้คือเป็น ชนะธาตุนะก็คงจะไหวแหละปกติตามหลักนะ <laughs> มันต้องไหวนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ไหวเนาะ ลองดูครับผมไป ลองดูตัวเก่าๆบ้างครับผม อันนี้คือตำนานเลยทีเดียวเชียวนะแต่เขาก็สามารถใส่อันนี้ได้นะอุ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ยใจเย็นเราเป็นน้ำนะนี่จะโหดไปไหน <laughs> นี่ฟาดคืนเป็นไงล่ะตายดิตายได้อยู่โอเค นี่ครับผมเราโดนหยุด5นะ อุ้ยอุ้ย ปล่อยตัวไม่ได้เลย ฮะเดี๋ยวขออมตะช่วยแล้วกันอันนี้เป็นเมกุมินเป็นร่างเก้าดาว max เนาะ ป้าบฟาดไปโอ้ตายเกลี้ยงอยู่เหมือนกันนะโอเคก็ มันก็ต้องตายแหละเนาะ เดี๋ยวสู้กับคุณกินดูแล้วกันใส่พลังดูเนาะ คุณกิน ID เดี๋ยวนะเอา ID ไหนดี น่าจะเอาเป็น ID 2แล้วกันนะฮะID 2ไม่มีอัปเกรดธาตุนะแต่ว่ามีโจมตีโดนแน่นอนนะผมก็คงจะโดนขึ้นเต่าสตัน แน่นอนนะโอเคไป ID 2เนาะ โอ้ผมตั้งเกมตั้งรับแบบตัวเดียวเดียวแป๊บเดียวผมโดนตีถล่มยับเลย ผมต้องรีบทำแล้วแหละ <laughs> โอเค อ่ะ คุณกินนะ นี่เลยนะครับผม ร่าง9ดาวแม็กเหมือนกัน โอเคลองสู้ดูนะฮะ ไป นี่คือธาตุชนะธาตุนะ ดูดีว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ปล่อยไปเลย ได้ซัดเกลี้ยงหรือเปล่า ปึ๊บฟาดไปไม่โดนนะนี่ไงโดนแน่นอนนะ <laughs> อ่ะตีไป ก็ตายอยู่ฮะ ฟึบนี่อันนี้คือสายว่องไวนะฮะ ตีกับสายพลังนะก็จะดีหน่อยใช่ไหม ไม่ดีสิมันต้องเป็นไหวพริบกับพลังเนาะ มันชนะธาตุกันไอ ชนะทางกันอันนี้ก็พอได้อยู่เหมือนกันแล้วนะ ใช่ไหมพอได้อยู่ใช่ไหมพอได้อยู่แหละนี่ ยินคุยกันอยู่ ฟาดก็ฟาดตายอยู่นะแต่ว่าคือเขามีโจมตีโดนแน่นอนนะก็เลยสตันเราได้นะครับผมถ้าคุณกินไม่มีโจมตีโดนแน่นอนผมคิดว่า น่าจะฟาดไม่ค่อยโดนหรอกเพราะว่าเราก็ชนะธาตุนะ โอเค ถ้าเราใส่ อันนี้น่า จะแบบทีเดียวตายง่ายๆนะ อัปเกรดธาตุนะครับผมอ่ะลองดูอีกสักตัวที่มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวหาดูก่อนนะ ตัวไหนบ้างมี power ลองดู power ดิไฟ power เป็นไฟแล้วก็มีพรสวรรค์1นะฮะ โอเค แล้วก็บาวช้างนะฮะเดี๋ยวเอาสักหน่อยแล้วกันบาวช้างเนาะ ส่วนธาตุไม้เราไม่เอามาแล้วกันเพราะว่ามันแพ้ธาตุนะ ชิองก็น่าจะเหมือนกันหรือเปล่าอะ โอเค เพราะว่ามันเป็นไฟนะก็น่าจะตีได้อยู่แหละใช่ไหม เดี๋ยวนะ บอสมืด เอ้ยไม่ใช่ บาวช้าง <laughs> พูดผิด อ่ะเดี๋ยวเอา power ก่อนแล้วกัน power ลองสู้กับ power ดิคอลโบรอบที่แล้วนะครับผม จัดไป ID อันนี้นะไป ลองดูครับผม ฟาดเกลี้ยงหรือเปล่ายังไง ไหวพริบ ว่องไวว่องไวไหวพริบว่องไวว่องไวไหวพริบไหวพริบประมาณนี้ ฟาดบ้างนี้ สปุ๊บ ติดบ้างติดบ้างไอ้นี่ไงติดแล้วป้าบก็ให้นี่ครับผม ก็ตามหลักนะ <laughs> ตายอยู่อีดีนะครับผมโอเค โอเคนี่แหละสั้นๆนะฮะชิองก็น่าจะเหมือนกันแหละเนาะเพราะว่าเป็นไฟนะเดี๋ยวเอาเป็นมานี่เลยแล้วกัน บาวล็อกเอ้ยไม่ใช่มันจะเป็นล็อกอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> คือผมชอบบาวล็อกเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาบาวช้างนะฮะเดี๋ยว จะเริ่มไป <coughs> ลองตีเป็นแบบทีมดูบ้างแล้วนะครับผม ลองสู้เป็นมืดดูอีกทีนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผิดอันนี้ถือว่าใช่แล้วใช่แล้วมั้ง เปลี่ยนแล้วโอเค ไม่มีอัพมืดนะในส่วนตัวบราวช้างนะผมแต่ว่าเป็นร่าง9ดาว max เนาะโอเคไป ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นสู้กับพวก แสงและมืดอะไรประมาณนี้นะผม ไป damage skill ดอกแรกไม่โดนนะถ้าผมมีโดบยีโดนแน่นอนน่าจะง่ายกว่านี้นะน่าจะเก่งโหดตึงมากกว่านี้เสียดายอะผมไม่มีถึงมีผมก็แบบว่า <laughs> ยังไม่อยากจะมาใส่นะฮะ เพราะว่ายังไม่ทันเป็นร่าง9ดาวไงเดี๋ยวร่าง9ดาวผมอาจจะลองใส่ดูก็ได้เนาะ ฟาดโดดบ้างนี้สักทีที่ขอสักทีหน่อย ให้โดนสักที ฟาดโซ่ไป อันนี้ก็ใส่เกียร์ตึงอยู่นะแบบหลบแบบสุดยอดมากแล้วก็ต้านสุดยอดเลยด้วยแล้วครับผมแล้วก็เลือดเยอะด้วยเนาะ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ทำไมมันดูเหมือนมันไม่ค่อยดีเลย <laughs> ก็นั่นแหละนะคือมัน เอามาสู้ด้วยคือมันมีแต่ร่างแบบเป็น9ดาว max เนาะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเล่นเป็นทีมรูเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเค เอาทีมพอแบบ สูสีสักหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันโอ้อันนี้มันจะสูสีไหมเนี่ยเหมือนเขาจะเก่งกว่าด้วยเลยนะฮะ แต่ก็ช่างมันลองเล่นดูแล้วกันนะ ไป ปึ๊บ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 ปล่อยตัวไปครับผมเอาเซลลี่นาฬิกาปู่มาเล่น ใช้ด้วยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะช่วยแบบว่าทำให้ทีมผม ดูดีขึ้นบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ครับผมเดี๋ยวผมกด auto ทำไมเนี่ยไม่น่าละถึงปล่อยแบบตัวไม่ค่อยทัน ปกติผมปล่อยตัวได้เร็วอยู่นะ โอเค ไปฮะ รูโด้ผมพอจะเห็นบ้างไหม โอเค พัดมาก็พัดกลับนะครับผมไม่โกงนะ <laughs> โอเค ไป ห้ามดูถูกบอทนะครับผมบอทสมัยนี้ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผม เก่งจริงนะฮะเกียร์แบบดูทรงแบบจะกากกว่าผมแต่ บอทเก่งเนี่ยก็ <laughs> ทำให้ผมแพ้ได้อยู่เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ไม่ได้แนมไม่ได้มองรูโด้เลย <laughs> มองไม่ทันมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวขอเล่นอีกสักรอบแล้วกันนะไป เดี๋ยวผมรับตัวนี้แล้วกันขนนกแจกฟรีจากรอบที่แล้วนะฮะเหมือนจะรับยังไม่หมดใช่ไหมนี่ไง เอาอีกสัก2รอบแล้วกันนะ โอเค เพื่อนๆก็ เปิดได้บ้างหรือเปล่าแล้วมีพรสวรรค์หนึ่งมาบ้างไหมแล้วครับผมแล้วมันใช้ดีหรือเปล่านะสำหรับตัวของรูโด้ก็มาพูดคุยกันหน่อย นะฮะแล้วก็ข้ามจริงไหมข้ามหรือเปล่า <laughs> นะครับผมหรือว่า skill มันกว้างนะครับผมก็มาพูดคุยกันหน่อยเนาะผมเล่นทีนี้เลยก็แล้วกันนะ ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะครับผม ฝั่งเขานะ ไปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปล่อยตัวไปเลยครับผมปึ๊บปึ๊บ อ๋อเขามีบินด้วยเหรอรอบนี้ผมลืมดูว่ามีบินด้วย แต่ผมจะไหวไหมเนี่ย ถ้ามีบินเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้จัดทีมกันบินด้วยนะครับผม เอาไปปล่อยตัวไป โดนทั้งเพิ่มแร่โดนทั้งหยุด5วินาทีนะแต่ส่วนใหญ่เพิ่มแร่ค่อนข้างที่จะดิบเถื่อนนะผมนะตอนนี้นะเก่งมากๆเลยครับผม ผมกดอมตะไปเลยแล้วกันนะ ไม่อยากจะทำให้แบบเรนเจอร์ผมตาย ผมปล่อยตัวไม่ได้เลยว่ะมันโดนหยุด5วินาที เพิ่มแร่ก็ ติดอันนี้เกิน เหมือนว่าเราจะมาดันหน้าป้อมได้แล้วนะฮะโอเค พัดมาแล้วก็ขอพัดกลับนะ แช่แข็งอัดป้อมไป ฮึบ รูโด้อยู่ไหนรูโด้ อยู่แถวๆตรงเลมนะโอเค พอจะติดใบได้บ้างหรือเปล่า มันต้องเป็นรูปอันไหนผมก็ไม่รู้นะ <laughs> มองไม่ได้เห็น เวลามันติดสถานะใบนะอ่ะเดี๋ยวปิดท้ายอีกทีมนึงแล้วกันนะฮะ โอเค ทีมนี้เลยก็ได้อ่ะขี้เกียจหาเยอะนะขออนุญาตตีเลยแล้วกันเนาะ ไปครับผมไม่รู้ว่าจะไหวไหมเห็นว่าเนี่ยมีตัวแบบ เก่งๆเนี่ยเยอะอยู่นะครับผมพวกตัวแบบใหม่ๆนะ พวก อะไรนะไอชิองนะครับผม อะไรงี้ก็มีนะคางูระคนกินเอเลนนะฮะ เอเลนก็ยังมีคนใช้อยู่นะถึงแม้ว่าจะตัวเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผม แม้แต่ผมไอดีหลักยังใช้เลยเนาะมันใช้ได้ดีนะมันป่วนได้อยู่นะผมถ้ายิ่งมีเกียร์ดีๆเนาะ นะครับผมมันก็ยังโหดตึงได้อยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคไป ลีกแถวๆนี้แหละมันก็ใช้กันเยอะนะครับผมแต่ถ้าลีกบนลีกตำนานนะฮะก็คงจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะสำหรับพวกตัว สายพลังพวกประมาณนี้นะครับผม เขาจะเริ่มไม่ค่อยใช้พลังเยอะ เขาจะไปใช้พวก summon ใช่ไหมโทนี่สล็อตอะไรเงี้ย <laughs> ซะส่วนใหญ่นะครับผม โอเค รูโด้ก็ พอได้อยู่บ้างเนาะถ้าเล่นเป็นทีมก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็เหมือนจะช่วย ID ผมได้อยู่เนาะ ก็คงจะติดทีมอยู่แหละนะครับผม เพราะว่า ID เนี้ยทีมเนี้ย เหมือนจะยังไม่มีใบใช่ไหมหรือว่ามีแล้วไม่มีมั้ง ยังไม่มีครับผมมียังไม่มีใบก็อ่ะเอามาแทนพอดีเลยนะครับผมอันนี้ผมเอาบาร์นักมายากลออกด้วยเนาะเอามาใช้แทนในส่วนตัวนาฬิกาปู่ เพราะว่าบาร์นักมายากลมันก็ เหมือนกันกับตัวของ บราวช้างเนาะที่ผมมีนะผม ID นี้เนาะผมก็เลยเอาออกเลยแล้วกัน ใช้เป็นบราวช้างอย่างเดียวก็พอ นะครับผมเพราะว่าบราวช้างมันก็เก่งเหลือเฟือแล้วนะฮะ <laughs> แต่ถึงแม้ว่าผมจะปั้นเป็นร่าง9ดาว max แล้วก็ตามเถอะนะก็เลยแบบ จำใจเอาออกเลยแล้วกันเลยก็แล้วกันแต่ว่าผมก็ยังใช้โหมดอื่นอยู่นะพวกกิลวอลอะไรเงี้ยนะผมนะในส่วนการแบบอะไรนะ เล่นหัวคอยอะไรเงี้ยนะครับผมยังพอเล่นได้ หยิบได้บ้างหยิบได้มาเล่นอยู่บ้างนะครับผมเนาะสำหรับตัว บาร์นักมายากลนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆกำลังคิดว่าจะปั้นดีไหมบาร์นักมายากลผมก็ไม่แนะนำเลยละไม่แนะนำเลยว่าให้ปั้น <laughs> นะฮะไปปั้นตัวใหม่ๆดีกว่านะครับผมเนาะอ่ะโอเคสำหรับตัวของรูโด้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนตัว รูโด้ร่างไฮเปอร์ max นะครับผมนะ ก็ใช้งานได้โอเคอยู่แหละนะครับผมโอเคมากๆเลยแล้วผมก็ลองใช้เป็น อัปเกรดธาตุแล้วด้วยนะครับผมมันก็โอเคใช้งานได้อยู่ดีเหมือนกันด้วยเนาะถ้ายิ่งผมไปขอเกียร์ที่เป็นมีโจมตีโดยแน่นอนนะผมก็คงจะเก็บมากมากกว่านี้ด้วยเนาะสำหรับตัวของรูโด้นะครับผมก็มีอยู่แหละแต่ว่าผมแค่ไม่อยากจะโดมาใส่เฉยๆนะฮะผมก็เลยแบบอยากใส่เกียร์ประมาณนี้ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเป็นอะไรไงมันพอได้บ้างไหมนะครับผมเนาะก็สรุปมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมเพื่อนๆถูกใจบ้างหรือเปล่า <laughs> สำหรับตัวของรูโด้มาพูดคุยกันหน่อยก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นของฉบับของเพื่อนๆหรือของผมเนี่ย ก็ถูกใจบ้างไหมก็มาพูดคุยกันได้หรือจะแนะนำให้ผมเปลี่ยนเกียร์อะไรไงก็มาพูดคุยกันได้เนาะ นะครับผมแล้วก็ถามว่าจะปั้นเป็นร่าง9ดาวไหมผมคิดว่าผมจะทำอยู่นะ อาจจะไม่ max หรอกแต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่นะครับผมเพราะว่าก็อยากจะได้ ไอ้นี่มาด้วยเนาะต่อต้านเพิ่มแร่นะครับผมอย่างน้อยก็ ให้มันตัวเนี้ยได้ปล่อยแร่ได้สะดวกสบายไม่ได้เพิ่มไม่ได้โดนเพิ่มแร่อะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมนะโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนไปเปิดกาชากันแล้วยังไม่ได้ก็ขอให้ได้แล้วกันขอให้ไม่เกลือเนาะ นะครับผม สู้ๆครับผมเกียร์ก็เหมือนกันด้วยขอให้ได้เนาะเอาให้ได้เพราะว่ารอบนี้มันก็เกียร์ก็ดีอยู่เหมือนกันนะมีโจมตีโดนแน่นอนเป็น7ดาวแล้วก็8ดาวเป็นเกียร์ป้องกันนะพวกอัปเกรดธาตุด้วยนะผมมีส่งเกียร์ธาตุแสงใช่ไหมแล้วก็ พวกไฟไม้น้ำอะไรประมาณนี้เนาะมีให้ด้วยนะครับผมก็โชคดีฮะขอให้เปิดได้แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นส่วนตัว โคลโบดูโดแล้วก็ตัวของเอนจิด้วยเนาะนะครับผมโชคดีมีชัยครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับ แล้วไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับผมโอ้โห เดี๋ยวไปลองปั้นดูเล่นดูแล้วกันนะฮะ
Following the light that sets me.